เด็กๆมาแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูชมพู่ในวิชาภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในเรื่องของอักษรย่อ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 กันนะคะ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ อักษรย่อคืออะไร ใครรู้บ้างคะเด็กๆ อักษรย่อก็คืออักษรที่ใช้แทนคำเต็มทำให้สั้นลงนะคะ มักใช้อักษรตัวแรกของคำหรือพยางค์โดยจะใส่เครื่องหมายมหัพภาคหรือจุดไว้ด้านหลังของอักษรย่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของคำอักษรย่อกันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างคำแรกนะคะนอหนูจุดย่อมาจากนาฬิกา เช่นเวลา 8 นาฬิกาปอปาจุดย่อมาจากประถมศึกษา เช่น ชั้นป .3/1 เก่งมากค่ะทอถุงจุดย่อมาจากถนน เช่น ถนนสุขุมวิทตอเต่าจุดย่อมาจากตำบล เช่น ตำบลสำโรงเหนือออ่างจุดย่อมาจากอำเภอ เช่น อำเภอเมืองสมุทรปราการ จอจานจุดย่อมาจากจังหวัด เช่น จังหวัดสมุทรปราการ ตามตัวอย่างที่คุณครูให้เลยนะคะ รอเรือ รอเรือจุดนะคะ ย่อมาจากโรงเรียน เช่น โรงเรียนวัดด่านสำโรงรอเรือพอพานจุดย่อมาจากโรงพยาบาล เช่น โรงพยาบาลสิริราชดอเด็กจุดชอช้างจุดย่อมาจากเด็กชาย เช่น เด็กชายสายฟ้าดอเด็กจุดยอหญิงจุดย่อมาจากเด็กหญิง เช่น เด็กหญิงมะลิ อักษรย่อนี้เราใช้กันบ่อยเลยใช่ไหมคะ เพราะเวลาเด็กๆเขียนชื่อเด็กๆก็ย่อเป็นดอจุดชอจุดดอจุดยอจุดนะคะ ก็จะทำให้คำนั้นสั้นลงนั่นเอง ต่อมานะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างอักษรย่อของเดือนนะคะ เด็กๆสามารถเอาไปเขียนได้นะคะ เวลาคุณครูให้เขียนวันที่แบบย่อ เช่นมอม้าจุดคอควายจุดย่อมาจากมกราคมนะคะ เช่น 1มจุดคจุด65เมจุดยอจุดย่อมาจากเมษายน เช่น 14 เมษายน 64 นะคะ เห็นไหมคะ อักษรย่อเนี่ยทำให้คำนั้นสั้นลงนะคะพอพานจุดสอสลาจุดย่อมาจากพุทธศักราช เช่น พุทธศักราช 2565 คอควายจุดสอสาราจุดย่อมาจากคริสต์ศักราชเช่นคริสต์ศักราช 2022 นั่นก็คือปีใหม่ของเรานั่นเองนะคะชอช้างมอม้าจุดย่อมาจากชั่วโมงเช่นเวลาผ่านไป3ชั่วโมงเด็กๆก็ใช้ชอมอจุดได้เลยกอไก่กอไก่จุดย่อมาจากกิโลกรัมเช่นส้ม2กกจุดก็คือส้ม2กิโลกรัมนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆอักษรย่อไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพียงแค่เด็กๆต้องจดจำนะคะว่าคำไหนสามารถใช้เป็นอักษรย่อได้นะคะก็จะทำให้คำที่ยาวๆนะคะสามารถเขียนได้สั้นลงนะคะเด็กๆควรจะเรียนรู้อักษรย่อเดือนนะคะเดือนต่างๆแล้วก็คำทั่วไปนะคะรอรอจุดรอพอจุดกกจุดนะคะเด็กๆต้องเรียนรู้กันด้วยนะคะวันนี้นะคะคุณครูชมพู่จะพาเด็กๆไปเล่นบิงโกอักษรย่อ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 กันนะคะมาสนุกกันเลยค่ะวิธีการเล่นนะคะคุณครูจะแจกตารางบิงโกอักษรย่อให้กับนักเรียนนะคะ2คุณครูก็จะหมุนสุ่มนะคะวงล้อบิงโกอักษรย่อ 3 นักเรียนวงกลมอักษรย่อในตารางบิงโก 4 ถ้าวงครบตามรูปแบบนะคะก็คือบิงโก นี่นะคะตามรูปแบบนี้เลยแนวนอนแนวดิ่งแล้วก็แนวทะแยงนะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบ3x3 กันนะคะวันนี้เราจะมาแข่งขันกันนะคะมุมแดงก็คือนักเรียนของเรานั่นเองนะคะส่วนมุมน้ำเงินก็คือคุณครูชมพู่ ใครพร้อมแล้วไปกันเลยคุณครูก็สุ่มตารางบิงโกอักษรย่อให้ทั้งนักเรียนและก็คุณครูนะคะเดี๋ยวเราไปหมุนวงล้ออักษรย่อกันเลยค่ะคุณครูจะหมุนวงล้อสุ่มนะคะแล้วให้เด็กๆดูว่าคำที่คุณครูสุ่มนะคะตรงกับบิงโกอักษรย่อคำไหนของตารางนะคะแล้วเด็กๆก็วงกลมเลยนะคะไปกันเลย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนั่นก็คือคำว่าอะไรเอ่ย ชั่วโมงนะคะชั่วโมงต้องย่อว่าอะไรไปดูในตารางบิงโกเด็กๆนะคะ นี่ไงเจอแล้วชั่วโมงของเด็กๆอยู่ตรงกลางส่วนชั่วโมงของคุณครูก็อยู่ตรงกลางเหมือนกันนะคะชอช้างมอม้าจุดย่อมาจากชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราไปหมุนวงล้อกันต่อเลย ลุ้นค่ะลุ้นค่ะจะได้ออกมาเป็นอะไรนะคะ นั่นก็คืออะไรคะเด็กๆช่วยคุณครูอ่านด้วยนะคะ เด็กหญิงเด็กหญิงย่อมาจากอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เด็กหญิงของเด็กๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะด้านบนคำแรกเลยส่วนของคุณครูอยู่ใกล้ๆชมชั่วโมงเลยเด็กหญิงย่อได้เป็นดอเด็กจุดยอหญิงจุดนะคะมาดูคำต่อไปกันเลยไปหมุนกัน อะไรนะลุ้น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 คำนั้นก็คือคำว่า พุทธศักราชย่อได้ว่าอย่างไรคะมาดูตารางของเด็กๆกันเลยพุทธศักราชพอจุดสอจุดนะคะพอพานจุดสอสาราจุดนะคะเด็กๆอยู่ข้างล่างตรงนี้นะส่วนของคุณครูชมพู่อยู่ข้างบนตรงชอมอจุดนะคะยังไม่บิงโกเลยเด็กๆก็ยังไม่บิงนะเราไปหมุนกันต่อเลยค่ะใครจะชนะเนี่ย หมุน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 คำที่ได้ก็คือคำว่า อะไรคะ จังหวัดจังหวัดย่อได้เป็นอะไรนะ มีใครรู้บ้างคะจังหวัดย่อเป็น จอจานจุดใช่ไหมคะเด็กๆหาสิคะจอจานจุดอยู่ข้างบนตรงนี้เย่ของเด็กๆก็บิงโกนะคะเพราะว่าเป็น3ตัวเรียงกันยาวลงมานะคะของคุณครูชมพู่ก็บิงโกเหมือนกัน3ตัวเรียงลงมาเหมือนกันนะคะเย่ชนะร่วมกันเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ อย่าลืมร้องว่าบิงโกด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูอักษรย่อที่เหลือกันนะคะว่าย่อมาจากอะไรนะคะมีนอหนูจุดก็คือนาฬิการอเรือพอพานจุดก็คือโรงพยาบาลทอทงจุดขอควายจุดย่อมาจากเดือนค่ะเดือนอะไรคะเดือนธันวาคมนะคะรอรอจุดนะคะรอเรือ2ตัวจุดย่อมาจากโรงเรียนนะคะแล้วก็ปอปาจุดก็ย่อมาจากประถมศึกษาเก่งมากค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของอักษรย่อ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 กันไปแล้วนะคะก็หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้นะคะและก็นำอักษรย่อไปใช้ให้ถูกต้องนะคะคุณครูชมพู่ต้องลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ